คืนนี้แหละ ฉันจะแซ่บ งั้น ให้ฉันทวนความจำให้เธอเอาไหม จับได้ละ
เออ พี่เบื่อเธอไง พี่อยากเลิกกับเธอพอใจยัง
พอสักทีเถอะ
ฝากไว้ก่อนเลย
เธอจะมาแคร์ฉันเลยนักหนาฮะ เราไม่ได้เป็นอะไรกัน เราเป็นแค่เพื่อนกันนะเว้ย เพื่อนกันเหรอ เพื่อนกันเขาเอากันเหรอวะ